วันนี้ขอเสนอนิทานเรื่องตอไม้วิเศษ การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กน้อยชื่อไทอาศัยอยู่กับครอบครัวในหมู่บ้านเล็กๆกลางหุบเขา ไทเป็นเด็กขยันและใจดี แต่เขามักถูกเพื่อนๆล้อเลียน เพราะครอบครัวของเขายากจน
ไทระวังเดี๋ยวฟางมันบาดผิวเอานะเสียงมะเหมี่ยวร้องบอกไท
ก็ฟางมันนุ่มนะเธอมะเหมี่ยวกับไทเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก เพราะทั้งสองเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน วันหนึ่งไทออกไปหาฟืนในป่าลึกเขาเดินไปเรื่อยๆจนกระทั่งสะดุดตอไม้เก่าแก่ขนาดใหญ่ ทันใดนั้นเสียงทุ้มต่ำดังก้องกังวานจากตอไม้ เด็กน้อย เจ้าต้องการอะไร ไทตกใจกลัวแต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็น เขาจึงถามกลับไปว่า สวัสดีครับท่านคือใครครับ ฉันมาตรงนี้หลายครั้งแล้ว ไม่เคยเห็นท่านเลย ข้าคือวิญญาณผู้พิทักษ์ตอไม้เก่าแก่ เสียงนั้นตอบ ข้าสามารถช่วยเหลือเจ้าได้ แต่เจ้าต้องบอกความปรารถนาที่แท้จริงของเจ้าเสียก่อน ไทคิดอยู่นาน ในที่สุดเขาก็พูดว่า ผมอยากมีชีวิตที่ดีกว่านี้ ผมอยากรวย อยากมีบ้านสวยๆ และอยากให้เพื่อนๆไม่ล้อเลียนผมอีกต่อไป วิญญาณผู้พิทักษ์หัวเราะเบาๆ ความปรารถนาของเจ้าช่างน่าสนใจ ข้าจะช่วยเจ้า แต่เจ้าต้องจดจำไว้ว่า ความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้มาจากเงินทองหรือวัตถุสิ่งของ แต่มันมาจากภายในใจของเจ้าเอง วิญญาณผู้พิทักษ์ชี้ไปที่รูเล็กๆบนตอไม้ เอาเงินเหรียญโยนลงไปในรูนี้ แล้วความปรารถนาของเจ้าจะเป็นจริง ไทรีบคว้าเหรียญเงินที่เขาเก็บไว้โยนลงไปในรูทันที ทันใดนั้นแสงสว่างจ้าก็สาดส่องออกมารอบตัวไทวนอยู่แบบนั้นและสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น รอบตัวไทเปลี่ยนไปเขาพบว่าตัวเองยืนอยู่ในบ้านหลังใหญ่ เฟอร์นิเจอร์หรูหราล้อมรอบเขามีทุกอย่างที่เขาเคยฝันไว้ มีสวนสวยงามต้นไม้ประดับนานาชนิด มีทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาต้องการ นี่แหละคือชีวิตที่ฉันต้องการมันคือความสุขที่สุด ไทเล่นตุ๊กตาและใช้ชีวิตอยู่ในบ้านอันใหญ่โตของเขามีความสุขกับการเล่นของเล่น ที่เกิดจากการสร้างสรรค์จากวิญญาณผู้พิทักษ์เสกให้ และจากวันเป็นเดือนเดือนเป็นปีเขาใช้ชีวิตอยู่แบบนั้นนานมาก ไทไม่ใช่คนเดิมอีกแล้วเขาลืมว่าเขาเคยมีเพื่อนชื่อมะเหมี่ยว ลืมทุ่งหญ้านุ่มๆชายป่าลืมภูเขาเขียวขจีลืมเสียงนกร้องเจ้แจ้ว ไทรู้สึกดีใจในตอนแรกแต่ไม่นานต่อมาเขาก็เริ่มรู้สึกเหงา เพื่อนที่เคยเล่นไม่มาหาเขาอีกต่อไป เพราะไทไม่เคยออกเล่นกับพวกเขาเลย ไทเริ่มคิดถึงชีวิตที่เรียบง่ายคิดถึงเพื่อนๆคิดถึงมะเหมี่ยว เขาคิดว่าความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ที่เงินทองแต่มันอยู่ที่ความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง ไทตัดสินใจที่จะเดินออกจากบ้านในฝันของเขา เพื่อไปหาวิญญาณผู้พิทักษ์และบอกในสิ่งที่เขาต้องการคือการกลับมาเป็นเหมือนเดิม ฉันไม่ได้รับความสุขที่แท้จริงเลยตลอดที่ผ่านมา วิญญาณผู้พิทักษ์บอกว่างั้นโยนเหรียญลงไปในรูอีกครั้ง เขาโยนเหรียญเงินอีกลงไปในรูปหน้าตอไม้ ทันใดนั้นทุกอย่างก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม สถานที่เดิมมีกองฟืนข้างหน้า แต่ไม่มีตอไม้อีกแล้ว ไทรู้สึกดีใจที่ได้กลับมาใช้ชีวิตที่เรียบง่ายเขาเล่นกับเพื่อนๆช่วยเหลือครอบครัว และมีความสุขกับชีวิตที่เขามี ไทได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญ เขาเข้าใจว่าความสุขที่แท้จริงนั้น ไม่ได้มาจากเงินทอง หรือวัตถุสิ่งของแต่มันมาจากภายในใจของเราเอง เขารีบแบกฟืนขึ้นหลังแล้ว เดินกลับบ้าน เพราะกลัวพ่อแม่เป็นห่วง เพราะเขาใช้เวลานานมากอยู่ที่บ้านในฝัน และมาจากความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง และมาจากการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง และมีความสุขกับสิ่งที่เรามี
อ้าวไทกลับมาแล้วเหรอลูกไปหาฟืนมาตั้งแต่เช้าจนค่ำคงเหนื่อยน่าดูเลยมามามาพักก่อนแม่ไทพูด
เช้าวันนี้ไทได้ออกมานั่งเล่น ที่ลานหญ้าเหมือนแต่ก่อน เขารู้สึกว่านี้แหละคือความสุขที่แท้จริงถึงแม้ว่า อาจจะไม่รวยมาก แต่ก็ไม่ได้ลำบากขนาดนั้นเหตุการณ์ที่ผ่านมามันทำให้ไทได้ข้อคิดมากขึ้น และอยู่กับปัจจุบันดีที่สุด ดีที่สุด และนิทานเรื่องนี้ก็จบลง